สวัสดีครับ พบกับร้านขายผ้าคลุมรถนะครับ วันนี้ผมแพ็คของส่งให้ลูกค้าวีโก้นะครับ ที่จังหวัดนครนายก ผ้าคลุมรถของเราเป็นผ้าตรงรุ่นนะครับ เราตัดตรงรุ่น เป็นผ้าเนื้อเหนียวนะครับ เนื้อเหนียวเนื้อทน กันน้ำได้นะครับ กันแดดกันแสง ยู วี ดีมากครับ ตัวเนื้อผ้าสามารถดึงได้นะครับ เหนียวทน เนื้อผ้านุ่มนะครับ คลุมรถก็ไม่เป็นรอยขนแมว และที่สำคัญตัวเนื้อผ้ามีน้ำหนักประมาณ ห้ากิโลนะครับ ฝนตกลมพัดแรง ผ้าไม่ปลิวไปจากรถนะครับ วีโก้เราขายอยู่ที่ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ